ดีใจว่าเห็นแบงค์แบบนี้โคตรดีใจเลย สุดยอดอ่ะ วิ่งนำกลุ่ม ดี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 จะร้องไห้ เฮ้ยดูเป็นนักฟุตบอลหน่อย แล้วทำไมคนอื่นเขาถึงเวลาซ้อมเขาไม่ใส่ถุงเท้ายาวอันนี้พี่สงสัย
ผมไม่รู้
เหรอ
ผมเปลี่ยนลุคเฉยๆครับ
เหรอ
ลองใส่ดู
เฮ้ยเมื่อกี้ไข่นุ้ยบอกพี่ว่าให้เรียกโบทว่าบีน
ไม่รู้ครับ
บีนคืออะไร
ไม่รู้ครับมันตั้งเองครับ
<laughs> แล้วเราเรียกมันว่าอะไร
ไข่นุ้ยครับ
อ๋อไข่นุ้ยอะโอเค เอ้าดันโยเซกาครับ welcome ครับ
Thank you ครับ
ไปไหนมาครับ
ไปแอฟริกามาครับ
กลับบ้าน
กลับบ้านใช่กลับบ้าน
อ่า
โอ้โห
กลับนานจัง
เขินเนี่ย
<laughs>
เขินเนี่ย
you รู้ไหมมีแต่คนถามหา you
จริงอ่ะ
ใช่ว่า you ไปไหน
ขอบคุณเขาด้วยขอบคุณที่
อ่า
เขาที่ห่วงผมด้วยผม
อ่า
กลับบ้านไปเป็นช่วง holiday ด้วยก็กลับบ้านไป enjoy กับ family ด้วย
ครับแอฟริกามันเดินทางไกลกว่าเข้าออกมันก็ยากกว่ามันก็เลยใช้เวลา
ใช่ก็ ขึ้นเครื่องตั้งแต่วันจันทร์ก็มาถึงวันศุกร์ครับ
อ่า ขึ้นแต่วันจันทร์เพิ่งมาถึงวันศุกร์
ใช่ครับ
อยู่ตลกละ
ไม่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
<laughs> นี่มีคนแซวอยู่ในทีมนะว่าไปลำพูนบอกว่าอยู่ไปลำพูนใช่
ใช่ เอ้า จริงเหรอ ลำพูนเป็นอาลีไม่ใช่เราอะ
<laughs> อยู่เจอสตาฟโค้ชหรือยัง
เจอแล้วเจอแล้วเขาคุยกันเขารู้สึกโอเคอยู่ถ้าที่เรามาเจอกันแบบเนี้ยเราจะช่วยกันทำงานให้ทีมได้อยู่
โอเค โอเค อืม
ที่ดีที่สุดอะ
ครับอ่า
เหมือนที่เราเคยทำ
อ่าโอเคฮะมีแต่เด็กๆด้วยนะ
ใช่ใช่ก็ต้องการกำลังใจให้เด็กด้วยเพราะว่า
อืม อืม
เด็กๆช่วงนี้ก็หลายคนม
อื
ี
ม
พออยู่ที่มีคุณภาพด้วยก็ต้องพยายามช่วยเด็กๆให้
อ่า อ๋อ
มาขึ้นชุดใหญ่ครับ
ช่วงที่อยู่ไม่อยู่อ่ะผู้เล่นขาดพี่เจดอ่ะเล่น small size ตลอดแล้วดีด้วย
ดีด้วย
ใช่เขาจะใส่ชื่อแล้วพี่เจด
โอ้ โอ้โหผมคิดว่าดีแล้วนะ
คิดอยู่ต้องดีกว่าใช่ไหมอยู่ต้องดี
ต้องใส่ชื่อพี่ใจ ผมดีกว่าอยู่แล้วพี่รู้ผมดีกว่าอยู่แล้วเดี๋ยวผมแน่นอนเดี๋ยวผมมาวันนี้ก็ผมต้องทำให้ดูว่าผมดีกว่า
<laughs> ดีกว่าพี่เจดอยู่แล้ว อ่า เออ โอเค
ลองดู
โอเคไม่ยอมไว้มีขิงไว้
เปียก้า
ทีเด็ดได้เปิดคลิป
แล้วดูเส้ทองเส้นเบลเลอร์เลยทองแบบโอ้โห
ทองโอ นันโยทองหายไปไหนเนี่ยพอมาประเทศไทยอ่ะ
น่ากระชากกัน
ไม่ได้หายหรอกอยู่
ดีไม่โดนกระชากหรอ
ไม่มีหรอกผมมาเฟียด้วยไง ผมมาเฟียด้วยผมแบบไม่ได้หรอก
ไม่หลังกล้องอะพวกเขาเดินเต็มเลยมึงเล็งดี
มาช้าแค่นิดเดียว
นี่ไงคุณโดนเซลเลยเนี่ยโอ้ไม่น่ามาช้าเลย
ต้องทำอะไรก่อนแบงค์วันนี้ต้องจ็อกกิ้งนะ
จ็อกกิ้งวิดพื้นซิทอัพ
อ่า
จริงดิผมไม่ใช่นักบอลนะ
เอาก็ต้องทำกันเหมือนกันหมดสตาฟก็ทำกันหมด
ผมเป็นสตาฟ
นะพี่เกียรติยังวิ่งยังซ้อมเลย
ทำด้วยเหรอ
เออ
ได้ได้ได้
อ้วนลงมาเล่นด้วยอ่ะ
ผมมาแล้วพี่เจนได้ฟังด้วยเดี๋ยวผมแทนพี่เจน <laughs> พี่เจนไม่ไหวแล้ว
ไม่เดี๋ยวดูสภาพดันโยวันนี้ก่อนนะงั้นว่าได้หรือเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อไปซ้อมที่โน่นมาฮะ
ใช่
jet lag ไงขึ้นเครื่องวันจันทร์ถึงวันศุกร์
แต่ว่าแบบตึงหมดแล้ว
ต้องไปบินอ้อมที่ไหน
ขอโทษที่ผมมาสายหน่อยเพราะว่ามีปัญหาที่บ้านนิดนึงก็ต้องเคลียร์ก่อน ไม่ใช่ครับ ขอบคุณมากเนาะ
สองแถวสองแถวสองแถว
<laughs>
พาร์ทหน่อย นับพาร์ทนับพาร์ท แม่ให้เบิ้ลดูเนี่ยมีน้ำหน้าไหมเนี่ยไม่มีให้พี่ ไม่มีแต่อย่าน่าเกลียด หนึ่ง สอง สาม เล่นกับประตูไม่ต้องนับนะนายโย หนึ่ง วัน พัดพี่แม็ก สอง สาม หยุด สี่ one two ให้ติดนะเข้าในเข้าใน three four five เอา เล่นกับประตูไม่นับนะครับเล่นกับประตูไม่นับหนึ่ง สอง สามเดินหน่อยสี่ ห้า โอเคเอาบอลออกทางฝั่งนี้ได้อยู่นับต่อเจเกม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ โอเค can shoot but no score โอเค move one two one two one two three เฮ้ one two three four เอา orange play ยังไม่มีสกอร์เลยนะยังไม่มี point นะ นี่ได้อีกทีนึง เล่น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  ถูกแล้วถูกแล้วจอ รอบสอง 2 นาที 20
เดิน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 ไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่โอ๊ตแค่เพชร ไม่ใช่โอ๊ตแค่ไอเพชรเรียกมันขึ้นมาโอ๊ตยังไม่ต้องพักวิ่งก่อน
ตะคิวตะคิวตะคิว อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันพี่
น้ำหายเหนื่อยน้ำหายเหนื่อยหายครับ
มันหน่วงหน่วงหน่วงแล้วตอนนี้
หายเหนื่อย
ที่หนึ่งสองรอบไหมอ่ะ
นี่คือสี่รอบแล้วไง
รอลุ้นรอบต่อไป ว่าจะขึ้นไม่ขึ้น หน่วงจัดแล้วตอนนี้
พี่เหลือเซนหนึ่ง
โอ้โห ผมก็พุ่งอ่ะคุณ
50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 ไป 52 53 54 55 56 57 58 59 ไป
ดูดิดูดิเซ็ตไหววะเต็มก่อน
แล้วเซตสเก่งเลย แต่ได้ทีละแต้ม
ไม่ยิงเลย
1 minute
ไหน เดี๋ยวอีกเซตหนึ่งนะ พี่ขอรอบเดียว วิ่งรอบเดียวแล้วจบเลย55วิ รอบเดียว55จบเลย55วิ
โอ
เค56วิไอ้ซันขอวิหนึ่ง56วิ56วิไอ้ซันต่อวิหนึ่ง ไอ้แต่ไอ้ฟังก่อนนะฟังนะแต่ไม่ได้
ซันขออะไรวิเดียวอ่ะ
ก้าวยาวเหมือนเดิมรักษาเวลาปกติ56วิ พี่ขอรอบเดียวแล้วก็จบเลย
ขายหมูขายหมูได้ ถึงจะเล่นอย่างเงี้ยแต่ก็แข่ง
Hast du mitbekommen? Eine Runde. Eine Runde 55 Sekunden.
56วิรอบเดียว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  ครับดิ 56 second only one round come on มามามา รอบเดียว only one round 56วิ 56 second only one lap.
Last one.
Finish. Discount today discount day. เฮ้ยแจ็ค ดีมากดีมาก
56
โอ้ยเด็ก เฮ้ยเดี๋ยววันนี้
อ่า
รอบเดียว รอบเดียวไม่เกิน55วิ
56จะบอก56
ยอมเร็วอีก
โดมมิวตามมาแล้ว
เร็ว อย่าไปยอม รัดเลยรัดเลยนั่นแหละ เฮ้ย เร็ว เฮ้ย โอ้ย
พี่โปเอาเจนให้พี่เดียหน่อยครับ
ไม่ใช่พี่ ตอนแล้ว
วันนี้อ่ะยืดฟรีไม่ต้องยืดออลิแรกป้ากอน ไอ้กำนาป้ากอน
ดีใจว่ะเห็นแบงค์แบบนี้โคตรดีใจเลย สุดยอดอ่ะ วิ่งนำกลุ่ม
ทรงผมใหม่ไงพี่ เปลี่ยนใหม่แล้ว
สุดยอดสุดยอด ดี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 จะร้องไห้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรัตนาธิเบศก็หาย
อินเหรอ
ชื่อบีนดิ
ชื่อบีน
ใช่ครับ
ดูสภาพ
ดูสภาพหน่อยพี่ไหว
ดูสภาพเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยจริง
เก่งจนขึ้นแล้วพี่
เหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
ชิวจัดเลย
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง กลุ่มนี้แม่งเจ๋งว่ะเอาทุกตัวเอาทุกคน
ไม่พี่เห็นในวันแข่ง ที่ไปติดภาพ ที่พี่เห็นตะคริวขึ้นสวัสดีเจอกันสวัสดีครับพี่ไทยสวัสดีครับ อายุเท่าไหร่เนี่ย คนอื่นเขาแก่ตายแล้วเขาไม่เป็นตะคริว
ผมไม่เป็นครับ
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
แล้วเมื่อกี้เป็นอะไร
ข้อเท้า
โอ้ thank you.
คนอื่นเขาใส่เสื้อหมดแต่ถอดอยู่คนเดียว
ไป ยืดอะไรเยอะแยะวะ คิวตอดทัวร์ลงอยู่ดูฟาว ลองดูฟาวเฮียขนาดฟาวผมยังแพ้เลยเฮีย
ครับ
กลัวแบบปรับตัวไม่ได้อะ
โอ้ยนี่พูดไม่ได้แล้วพี่
ทำไม you ไม่จ็อกกิ้ง you เพิ่งมาวันนี้
เขาจ็อกกิ้งไปแล้วพี่
you จ็อกกิ้งเหมือนเด็กดิ
มันเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหพี่หมดแรงตั้งแต่10 นาทีแรกแล้ว
โยไปวิ่งด้วยนะโยขี้เกียจ
โอ้โห
ยืนเล่นจับมือ
ลบหนึ่งลบหนึ่งดันโยไปเลย
ผมแรงก็เป็นเขาโชคดีแล้ว
เฮ้ยขอน้ำขวด
แรงแล้ว ไม่ช่วยกูพูดบ้าง
ก็โชคดีแล้วเนาะ
ไนกี้
โตโตดะ ลืมไหมก่อน เราจะบอกรีซอว่าอะไร
ว่าไนกี้
แล้วก็
บอกให้ชื่อไนกี้อยู่ในรายการรีซอร์
อันนี้อิโซโกโตโตดะ
โตโต
อันนี้อิโซโกใช่ไหมโตเฉยๆได้
โอเคโอเคได้
ว่าไนกี้นี่ FC พี่ดานโย
โอ้โห
ว้าว
จะจำได้หมดเลย จำไม่ได้หมดเลย
มาหลับฝันดีครับเกม
ฝันดีราตรีสวัสดิ์
หัวเราะแฮ่ๆกัน
นี่นอนละเมอกันบ้าง
เออ
มาพี่นาย
ฮะ
บอกวันนี้นอนละเมอกันบ้าง
ละเมอว่าอะไร
ไม่ ละเมอว่าต้องมาซ้อมวิ่ง นะทำไม keeper วิ่งน้อยอ่ะเนี้ย โอ้โห ครับ